พีช พชรภูมิใจเรียนจบป.โท ที่ Oxford ปีหน้าเตรียมรับปริญญาเหนื่อยทั้งเรียน ธุรกิจแต่ได้ความแปลกใหม่ พีช พชรเผยยังเหลืองานวิจัย เพื่อจบปีหน้าเตรียมรับปริญญาโท ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีได้เจอคนหลากหลายมากขึ้นได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้นำมาปรับใช้กับธุรกิจตัวเองเตรียมดันธุรกิจร้านข้าวซอยให้กลายเป็นอาหารไทยอีกเมนูที่คนต่างชาติได้รู้จักเพิ่มขึ้น ช่วงนี้อาจจะเห็นหน้าก้าตาไม่บ่อยนักสำหรับพระเอกหนุ่มพีช พชร จิราธิวัฒน์เพราะทั้งธุรกิจที่ทำอยู่และต้องบินไปกลับที่ประเทศอังกฤษเพราะเจ้าตัวกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโท ด้าน Major Program Management ที่ University of Oxford ซึ่งล่าสุดหนุ่มพีชมาร่วมงาน Webber Money Festival 2025 ณ โซนเซ็นทรัลคอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เจ้าตัว ก็เผยว่าปริญญาโทตอนนี้ยังเหลืองานวิจัย และปีหน้าก็เตรียมรับปริญญาแล้ว จริงๆ ยังเหลืองานวิจัยเพื่อจบอีกครับยังอยู่ระหว่างการ research งานวิจัยครับเกือบ 2 ปีที่ผ่านมาก็เหนื่อย แต่ก็ดีได้ประสบการณ์ใหม่ ได้เจอคนที่เขาหลากหลาย background บางคณะเราอาจจะไม่ได้เจอประเทศเราบางคนเขาได้ทำงานในสาขาอาชีพอื่นที่มันน่าสนใจเราก็ได้เรียนรู้จากเขาก็หวังว่า จะได้เอาความรู้กลับมาใช้ประโยชน์ครับจริงๆ ก็ไม่ได้เชิงเป็นนักธุรกิจทั้งหมด เพราะผมศึกษาด้านเชิงการจัดการก็จะมีคนที่จัดการในเรื่องอื่น อย่างเช่นเรื่องการจัดการรถไฟเราก็จะได้พอเข้าใจว่าการก่อสร้างเป็นยังไงขั้นตอนต่างๆ มันก็ดีสำหรับเราเราได้เรียนรู้จากมุมมองที่มันหลากหลายก็มีประโยชน์ครับ ถ้าช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่า เป็นช่วงที่หนักที่สุดเลย เพราะทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่ก็สนุกได้รู้จักคนเยอะ ได้เจออะไรที่แตกต่างอย่างเราทำงานที่ทำอยู่ปัจจุบัน ทั้งงานแสดงหรืองานออฟฟิศมันก็เป็นแบบที่เราชินแล้ว แต่พอเราเปลี่ยนก็เหมือนเรากลับไปเรียนหนังสือใหม่ ก็แปลกดีถ้ารับปริญญา ก็เป็นปีหน้าครับบอกอยากให้เมนูข้าวซอยกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูของไทยให้คนต่างชาติได้รู้จักมาก่อขึ้น ธุรกิจตอนนี้มี Potato Corner แล้วก็มีร้านข้าวซอยโซ อีเขาโซไอตอนนี้เราเปิดเป็น pop-up ครับ แต่เราจะเปิดเป็นร้านจริงๆ คิดว่าน่าจะช่วงเดือนกันยายนนี้ครับผลตอบรับดีครับจริงๆ ทางทีมเราไม่ได้คาดคิดว่า จะมีการต่อคิวยาวขนาดนี้ทำให้คนต่างชาติเข้าใจอาหารไทยได้ผมว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราว่า มันไม่ใช่แค่ผัดไทยไม่ใช่แค่ส้มตำที่ไปได้แต่ตอนนี้มันมีเมนูเพิ่มเติมของเราที่มันเพิ่มเข้าไปได้ในวงกว้างขึ้นคนสามารถเข้าใจข้าวซอยได้ผมว่ามันเป็น step ที่ดีสำหรับอาหารไทย และหวังว่าจะมีอาหารไทยอย่างอื่นที่ไปได้อีก พีช พชรเผยยังเหลืองานวิจัย เพื่อจบปีหน้าเตรียมรับปริญญาโท ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีได้เจอคนหลากหลายมากขึ้นได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้นำมาปรับใช้กับธุรกิจตัวเองเตรียมดันธุรกิจร้านข้าวซอยให้กลายเป็นอาหารไทยอีกเมนูที่คนต่างชาติได้รู้จักเพิ่มขึ้น ช่วงนี้อาจจะเห็นหน้าก้าตาไม่บ่อยนักสำหรับพระเอกหนุ่มพีช พชร จิราธิวัฒน์เพราะทั้งธุรกิจที่ทำอยู่และต้องบินไปกลับที่ประเทศอังกฤษเพราะเจ้าตัวกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโท ด้าน Major Program Management ที่ University of Oxford ซึ่งล่าสุดหนุ่มพีทมาร่วมงาน Weber Money Festival 2025 ณ โซนเซ็นทรัลคอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เจ้าตัว ก็เผยว่าปริญญาโทตอนนี้ยังเหลืองานวิจัย และปีหน้าก็เตรียมรับปริญญาแล้ว จริงๆ ยังเหลืองานวิจัยเพื่อจบอีกครับยังอยู่ระหว่างการ research งานวิจัยครับเกือบ 2 ปีที่ผ่านมาก็เหนื่อย แต่ก็ดีได้ประสบการณ์ใหม่ ได้เจอคนที่เขาหลากหลาย background บางคณะเราอาจจะไม่ได้เจอประเทศเราบางคนเขาได้ทำงานในสาขาอาชีพอื่นที่มันน่าสนใจเราก็ได้เรียนรู้จากเขาก็หวังว่า จะได้เอาความรู้กลับมาใช้ประโยชน์ครับจริง ๆ ก็ไม่ได้เชิงเป็นนักธุรกิจทั้งหมด เพราะผมศึกษาด้านเชิงการจัดการก็จะมีคนที่จัดการในเรื่องอื่น อย่างเช่นเรื่องการจัดการรถไฟเราก็จะได้พอเข้าใจว่าการก่อสร้างเป็นยังไงขั้นตอนต่างๆ มันก็ดีสำหรับเราเราได้เรียนรู้จากมุมมองที่มันหลากหลายก็มีประโยชน์ครับ ถ้าช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่า เป็นช่วงที่หนักที่สุดเลย เพราะทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่ก็สนุกได้รู้จักคนเยอะ ได้เจออะไรที่แตกต่างอย่างเราทำงานที่ทำอยู่ปัจจุบัน ทั้งงานแสดงหรืองานออฟฟิศมันก็เป็นแบบที่เราชินแล้ว แต่พอเราเปลี่ยนก็เหมือนเรากลับไปเรียนหนังสือใหม่ ก็แปลกดีถ้ารับปริญญา ก็เป็นปีหน้าครับบอกอยากให้เมนูข้าวซอยกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูของไทยให้คนต่างชาติได้รู้จักมากอขึ้น ธุรกิจตอนนี้มี Potato Corner แล้วก็มีร้านข้าวซอยโซ อีเขาโซไอตอนนี้เราเปิดเป็น pop-up ครับ แต่เราจะเปิดเป็นร้านจริง ๆ คิดว่าน่าจะช่วงเดือนกันยายนนี้ครับ ผลตอบรับดีครับจริง ๆ ทางทีมเราไม่ได้คาดคิดว่า จะมีการต่อคิวยาวขนาดนี้ทำให้คนต่างชาติเข้าใจอาหารไทยได้ผมว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราว่า มันไม่ใช่แค่ผัดไทยไม่ใช่แค่ส้มตำที่ไปได้แต่ตอนนี้มันมีเมนูเพิ่มเติมของเราที่มัน เพิ่มเข้าไปได้ในวงกว้างขึ้นคนสามารถเข้าใจข้าวซอยได้ผมว่ามันเป็น step ที่ดีสำหรับอาหารไทย และหวังว่าจะมีอาหารไทยอย่างอื่นที่ไปได้อีก